สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาดามติ้งมาสวัสดี มาขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมาดามติ้งนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ดอกไอริสของมาดามติ้งก็บานสวยเชียวนะคะ บานพร้อมกันเลยค่ะ บานเป็นกลุ่มสุดท้ายกอสุดท้ายแล้วนะคะกอนี้ก็มีหลายดอกนะคะ เขาบานช้ากลุ่มนี้บานช้า เพราะว่าอยู่ในที่ร่มไม่ค่อยอยู่กลางแจ้งหรือว่ากลางแดดเท่าไหร่ ก็เลยบานช้าค่ะกลุ่มนี้ ก็สวยดีนะคะ สีม่วง ม่วงเข้มผสมม่วงอ่อนแล้วก็มีเหลืองแซม สวยมากเลยค่ะ มาดามติ้งก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้พามาชมดอกไอริสสวยๆ มาดามติ้งก็จะกลับไปเยี่ยมกลับไปหาทุกท่านทุกคนที่บ้านนะคะ ถึงจะไปช้าหน่อยแต่ก็ไปนะคะ ต้องให้เวลากับมาดามติ้งด้วยนะคะ เพราะว่ามาดามติ้งทำงานค่ะ อาทิตย์หนึ่งทำงานหกวัน มีหยุดแค่วันอาทิตย์นะคะ ถ้าไปช้าก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ก็จะพยายามไปทุกบ้านละค่ะ แดดกำลังออก เช้านี้ฝนตก ตอนนี้เริ่มมีแดดละค่ะ ท่านที่มาใหม่ก็ขอช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และก็กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ดูดอกไม้เราบานสวยเลยค่ะ บานสวยเลยค่ะ เจอแดดกำลังบานสวย ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ YouTube เพิ่งหัดทำค่ะ ยอดคนติดตามก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพิ่งหัดทำค่ะ ทำมาได้แค่เดือนกว่าๆเอง เกือบจะสองเดือนแล้วค่ะ ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่ะดอกไม้ของเราสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ไอริสค่ะ ใส่เสื้อเข้ากับสวนดอกไม้เลยค่ะ วันนี้เลิกงานมาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็มาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ ก็ฝากช่องของมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ